สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ วันนี้เที่ยวบ้านน้องๆ อี พี ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ใช่ไหมน่าจะใช่นะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยมีของใครบ้างจะบอกว่าน่ารักทั้งนั้นเลย หลังแรกดีกว่าพี่ปอไปบ้านหนูหน่อยนะคะ คนเดิมค่ะ ขออีกรอบได้ไหมคะ พี่ปอหนูชื่อหญิงอายุเก้าขวบ สร้างเองอืมเดี๋ยวเราไปดูซิว่าน้องเขาสร้างอะไร อ่าบ้านหลังสีม่วง ก็คือพี่ปอสุ่มนะจ๊ะทุกคนก็ไม่รู้ว่าจะไปตกโดนของใครบ้างนะจ๊ะเอออันนี้ก็ไปที่ อี พี หนึ่งร้อยสี่สิบสอง มานะจ๊ะอ่านี่ก็จะประมาณนี้เป็นบ้านสีม่วงม่วงเห็นไหมอันนี้น้องสร้างเองใช่ไหมใช่ไหมเก้าขวบสร้างเอง ก็คือจะบอกว่าเดี๋ยวนี้ น้องๆสร้างเก่งกันมากเลยทุกคนก็คือแบบ ก็คือสวยอะ่ะเอออันนี้มีถังขยะสีน้ำเงิน สีแดง คือหาไม่เจออ่ะ อันนี้มันเครื่องซักผ้าหรือถังขยะ พี่ปอหาไม่เจอเครื่องอีถังขยะก็ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนอ่ะ พยายามแล้วมันอยู่ในโหมดของอะไรไม่รู้อ่ะเออ บางทีก็อยากมีอารมณ์มีแบบว่า ถังขยะหน้าบ้านหาไม่เจอก็เออเออช่างมันเถอะอะไรเงี้ย เราไปดูข้างในกันดีกว่านะจ๊ะทุกคน บ้านสีม่วงก็จะตกแต่งเป็นสีม่วง เทาๆ เฮ้ยมันดีมากเลยอะ ดูดิ บ้านหลังเล็กแต่ว่าสวยมากเลยทุกคน ถ้ามีหลังแค่นี้ก็พอแล้วไหม คือแบบ มันเล็กแล้วมันน่ารักด้วย อันนั้นก็ถังขยะใช่ไหม ไม่ใช่ถังขยะแบบนี้ ถังขยะแบบสีๆอะ นึกออกปะเฮ้ยมุมนี้ก็ดีนะแบบโอ้โหผู้หญิงผู้หญิง เออสวยอะ บ้านสีม่วงก็ดูดีเนาะโอ้โหอาหารเต็มบ้านเลยอะทุกอย่างในบ้านหลังนี้คือมีความสุขมากทุกคนเข้ามาคือแบบ สบายตาสบายใจ บอกไม่ถูกเนาะดูดิ มีกระจกบานใหญ่เนี่ยบ้านแบบนี้อยากซื้อมากเลยพี่ปอมีบานกระจี๊ดเดียวเอง เออมันส่องไม่มันส่องได้แค่ครึ่งตัวป่ะเพราะพี่ปอตัวใหญ่ เออนี่เห็นป่ะห้องนงห้องน้ำคือแบบ คุมคุมมากเลยอ่ะคุมด้วยสีม่วงสีเทา เฮ้ยสวยจริงๆไม่จริงจัง เอาอีกทีดิพี่ปอสวยจริงๆจริงจัง พี่สำรวจบ้านหลังนี้พี่ก็หาแบบห้องนอนพี่ปอหาไม่เจอสรุปมันอยู่หลังม่าน มีหน้าแล้วมันอยู่ตรงไหนแล้วก็เฮ้ยห้องนอนมันอยู่ไหนอ่ะอ๋อเพิ่งมาดูตอนเนี้ยอ๋ออยู่ตรงนั้นเองโอ้ยเดี๋ยวค่อยไปดูใหม่แล้วกันนะต้องสวยแน่ๆเลยไปหลังต่อไปพี่ปอคนสวยไอดีของหนูอายุแปดขวบนะคะขอมาหลาย อี พี แล้วจริงหรือเปล่าเนี่ย ขอมาหลาย อี พี แล้วแปดขวบสร้างเองใช่ไหมไหนหลังไหนขอดูก่อน หลังนี้หรอสร้างเองจริงปะเนี่ย สร้างเองจริงเปล่า โอ้โห มันคือแบบจำเค้าโครงเดิมไม่ได้เลยอะใช่ไหมจำแบบ หลังเก่าไม่ได้เลยอะโห จริงจังนะเนี่ย คนสร้างหลังต่อเติมหลังนี้เยอะมากทุกคน และแต่ละคนคือสร้างสวยมากอะเออไอต่อเติมตรงเนี้ย บ้านของผู้ชายหัวเขียวอะ ดูดิ สร้างดีแบบ อือหือ มีห้องนู้นห้องนี้ห้องนั้นเต็มไปหมดเลยอะ ถือว่าสร้างโอเคเลยนะ เห็นปะห้องน้ำยังมีต่างระดับดูเก็บรายละเอียดดีมากเลยเห็นปะห้องน้ำพื้นแล้วก็ขึ้นไปอีกหน่อยนึง ดีแบบอื้อหือ ไม่รู้จะพูดว่าดีขนาดไหน ข้างบนเป็นอะไรอะ อ๋อ เป็นห้องนอน กระดึบก่อนกระดึบ สุดยอดมากเลย โอ้สวยเนาะ ดูดิ ทำดีมากเลยอะ ใครลองมาต่อเติมหลังนี้สิ ต่อเติมได้เปล่า แต่ถ้าเป็นพี่ปอพี่ปอจะทำได้ไหมเนี่ย นั่นนะดิ ดูแล้วค่อนข้างจะยากอยู่นะ ใช่ไหม ยากปะ ก็ก็ยากนะทุกคน แต่ทำได้คือแบบโอ้ยเก่งอะ นี่เป็นตู้เสื้อผ้าหรืออะไร ประมาณนั้นเนาะ มีตู้เสื้อผ้า มีอะไรแบบเนี้ย นี่ สวยสดงดงาม ตรงนี้ก็คือข้างในมันเหมือนเดิมอะแต่เขาแค่ต่อเติมข้างนอกอะเอ้ยแค่ข้างนอกก็ดีแล้วอะทุกคน สวยมากเลยจ้า เอ้ยดูดีอะจริงๆ ไปหลังต่อไปดีกว่าพี่ปอไปบ้านหนูหน่อยเป็นบ้านแพนด้านะจ๊ะทุกคนอ่ะ บ้านแพนด้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราตามไปดูนี่ก็จะประมาณหน้าตาแบบนี้นะ แพนด้า เออ แพนด้าก็มีขาวกับดำ ก็จะคือแพนด้า เออ ก็น่ารักดีนะ ใช่ไหม แต่ว่าทำเก่งเหมือนกันนะ เพราะพี่ปอเธอทำบ้านสัตว์แต่มันก็ไม่ค่อยรอดอะ <laughs> เคยทำบ้านหมีทุกคน เออ แต่ไม่ค่อยได้เข้าไปเที่ยวเลยบ้านหมีพี่ปออะ ใช่ ไม่ค่อยได้ไปเลย ไป หลังต่อไปดีกว่า พี่ปอครับไปบ้านผมหน่อยตั้งใจสร้างพี่ปอครับผมชื่อแจ็คอายุสิบปีครับเป็นบ้านสองชั้น นี่คือ ไอ ดี นะคะไปหน่อยนะคะผมสร้างเองวงเล็บ วงเล็บว่าสร้างเองด้วยหลังนี้ใช่ไหม คือจะบอกว่าบ้านหลังใหญ่หลังโตมาก บ้านใหญ่มาก อยู่กันประมาณสิบครอบครัวทุกคน กว้างมากโอ้โห คือตีลังกาสามสิบเก้าตลบก็คือยังไม่พ้นบ้านเลยปุ๊บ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  ดูดิมีห้องนู้นห้องนี้ห้องนั้น โอ้โห ขนาดห้องนอนยังใหญ่เลยทุกคน โอ้โห เอาเพื่อนมาอยู่ได้อีกสักสามคนนะ โอ้โห ดูห้องน้ำนี่เข้าทีเดียวได้เป็นสิบคนเลยนะ โอ้โห ใหญ่มาก ใหญ่มาก แล้วมีอะไรอีก ไอ้โอ้โห พื้นแบบถูบ้านกันอ้วกแตกอะทุกคน เฮ้ย น่ารักดีเนาะ ใช่ไหม เฮ้ย โครงสร้างดีมากเลยนะ โครงสร้างของตัวบ้านอะเออ ทำดีนะ อ่ะ โอ้โห ใครมาเป็นแม่บ้านบ้านนี้คือแบบ โอ้โห ลาตายดีกว่า <laughs> ทำไมพี่ปอ โอ้ย หนูถูงาน ไม่ใช่หนูถูงาน หนูถูบ้านหนักมากเลย โอ้โห ไหนจะกวาด ไหนจะถูดูดฝุ่นอีก โอ้โห โห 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 ทำประมาณสามวันเสร็จหนึ่งชั้นเนี่ย โอ้ พี่ปอก็เกินไป เออ ใช่ใช่ ให้มันดูเวอร์ๆหน่อย ดูดิ สวยนะเนี่ย ทำเป็นเล่นไป เก่งมากเลยครับ จริงๆ หนูต้องซอยแบบเป็นกระจกอะไรแบบกั้นนิดนึงนู่นเนี่ย โอ้โห บ้านจะดูแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไฮโซขึ้นมาทันที เข้าใจป่ะ ใส่กระจกตรงนู้น ใส่ตารางอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจป่ะ นึกพูดไม่ถูกอ่ะ แต่มันต้องเป็นแบบนั้นแหละ เอ้ย แต่ก็สวยแล้วแหละ ตรงนี้เป็นสระว่ายน้ำไม่ได้เดินเข้าไปนะจ๊ะ พี่ปอไปบ้านหนูหน่อยค่ะ พี่ปอหนูช็อกโกโก้ คืออะไร ช็อกโกโก้คืออะไร ช็อกโกแลตหรือเปล่า ช็อกโกแลตอะไรเงี้ยหรอ หรืออะไร เป็นบ้านประมาณว่าอยู่ริมทะเลนะคะทุกคน สวยสดงดงาม เป็นบ้านสี จะทองมันก็ไม่ทองนะ มันสีอะไรอะทุกคน เหลืองเหลืองเขียวเขียวๆอะ สีอะไรอะ ไม่ทองเนาะ เออ ใช่ป่ะ เป็นบ้านหลังเล็ก มินิ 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 น่ารัก น่ารัก นี่ ครัวอยู่ข้างนอกนะจ๊ะ ครัวไทยอยู่ข้างนอกนะจ๊ะ อย่างนี้ฝนตกมาเปียกเปล่า <laughs> เออ แซวไป แซวไป น่ารักจ้า อ่ะ หลังต่อไปดีกว่าของเราพี่ปอ คนสวยไปหน่อยนะคะ หนูสร้างเองค่ะ อยู่ตรงสวนสาธารณะใหญ่ ตรงไหนนะสวนสาธารณะใหญ่อะ ตรงนี้เหรอ จะบอกว่าอะไรรู้ป่ะ เข้ามาคือแบบงงมากเลยอะ เฮ้ยสวยเห็นป่ะเขามีช่องปิด ให้มันดูมีอะไรอะไรเห็นป่ะเนี่ยเนี่ยมันมีกำพงกำแพงอะ เอออย่างอย่างที่พี่ปอบอกมันมีอะไรปิดนิดนึงมันจะดูแบบมีอะไรอะไรอะไรอะ เออเออใช่บ้านมันจะดูแบบหรูหราขึ้นมานิดนึงอะ เออแบบพูดไม่ถูกอะเขาเรียกว่าอะไรอะ เออใช่แบบนั้นแหละ เห็นป่ะตกแต่งมันก็จะมีประมาณ แบบเนี้ยอุ้ยสวยอะ เป็ดนี่สีขาวหรือสีดำมันจะดูเลิศมากเลยนะ เพราะมันจะเข้ากับห้องสไตล์มินิมอลเฮ้ยดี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 สร้างสวยสร้างสวย เก่งด้วยอ่ะ โครงสร้างบ้านก็ดีนะ มีห้องนู้นห้องนี้ห้องนั้น แต่ชอบชั้นล่างมากตอนที่เอากระจกกั้นบันได เอ้ยมันดูแบบดีเลยแหละ เอ้ยสวยนะ สร้างเก่ง เดี๋ยวนี้คนสร้างเก่งไปพี่ปอไปเที่ยวบ้านหนูหน่อยได้ไหมถ้าเกิดว่าวันนี้พี่ปอลงคลิปแล้วไม่ได้ไปบ้านหนูรอวันหน้าก็ได้หนูชื่อลิลลี่โอ้โห พูดซะซึ้งเลย ไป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 ดูก่อนคือจะบอกว่าอะไรรู้ป่ะดูเหมือนธรรมดามากทุกคนแบบเบเบอะไรเงี้ยแบบ โอ้โหบ้านธรรมดาอะไรเงี้ยแต่คือทุกคนมาดูข้างหน้าดิน่ารักมากอ่ะเสียงสองเงี้ย น่ารักจริงๆดูดิ เหมือนบ้านแบบ ขนมขนมยังไงบอกไม่ถูกอาจจะบินไปไหนเนี่ย เออบ้านน่ารักนะ เก่งอ่ะทำไมเดี๋ยวนี้เด็กสร้างเก่งกันมากเลยทุกคน เออดูดิสวยเลยอ่ะ มีเป็นห้องนู้นห้องนี้ห้องนั้นนี่นี่ห้องไหนห้องนอน มีห้องครัวห้องนอน ห้องนอนแล้วก็เข้าไปอีกก็ปีข้างหลังเฮ้ยสวยอะทุกคนชอบหลังเนี้ยชอบชอบอะเนี่ย นี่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 เข้าไปเห็นไหมนี่อยู่ข้างหลังนะ นี่ห้องครัวห้องน้ำแต่มันเปิดโล่งไปนิดนึงเนาะ <laughs> เฮ้ยแต่มันดีมากเลยนะนี่มันเหมือนร้านอาหารนิดๆนะ มันก็เหมือนบ้านมันก็คือบ้านอะแต่มันคือดีอะ พี่บอยจะหาเข้าทางนี้คือหาไม่ออกคือน้องไม่ได้ทำประตูเข้าใจปะทำเป็นม่านแล้วคือแบบว่าคนแก่ตาไม่ค่อยดีไง <laughs> คนแก่ตาไม่ค่อยดีเฮ้ยนี่มันม่านหรือประตูหรืออะไรอย่างเงี้ยเออน่ารักมากเลยจ้าส่งกันมาอีกนะจ้าเดี๋ยวพี่ปอจะเข้าไปดูอุ้ย สวยทุกหลังเลยวันนี้โอเค ดูดิสวยปะ สวยเนาะแล้วเจอกับพี่ปอใหม่ในคลิปต่อไปนะจ้าเที่ยวบ้านน้องๆจ้า